รับเป็นรับตาย
นะครับ
มาตรบาทภายในใจบริการมาอุดหนุนได้
บริการยกรถมือสองนะครับผม รถดีมีระดับประทับใจ
ฝากไปได้ฝากไปได้
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สอง อ้าวมีบริการรถสไลด์ด้วยครับ
มาจัดไปเลยจัดไปเลย
รถเสียรถพังขี้เกียจขับเรียกใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม หารถมือสองใช้งานครับ ของดีราคาถูกครับผม ที่วันชัยเจริญยนต์ครับ รถสวยคุณภาพเกินราคาครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ นะ รถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกพร้อมใช้งาน มีทุกรุ่นทุกราคาครับผม บริการรถสไลด์ด้วย เรียกใช้บริการได้ตลอดครับ อ่า เนาะ จะตอบผมไหม
เอาต่อกับผมเลยได้บัตรที่นี่ สิลุยงานต่อยเฮียเพิ่นได้บัตรที่นี่ เฮียเพิ่นว่าจ้างผมนี่ครับ ทำงานก่อนทำงานก่อนครับ อ่าเริ่มไม่ได้บัตร